โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อ่า ผมจะบอกไงนะครับผมนะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดู mod เสียงนะครับผมนะของพระสุโลนั่นเองนะครับผมนะเป็นแอนิเมชันแบบชื่อดังมากนะครับผมนะก็เป็นช่องนะเออแบบเอ้ยผมดูทุกคลิปจริงๆนะครับผมนะแต่ว่าคือ mod นี้ผมไม่ได้ทำนะครับผมนะฮะก็มีช่องหนึ่งนะครับผมนะที่ทำนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องนะครับไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะเป็นเครดิตกันละกันเนาะซึ่งผม ไอ้เหี้ยคือผมดีใจมากนะที่มีคนทำ mod เสียงเพราะว่าผมเพราะมันทำยากมากนะ mod เสียงเพราะเมื่อก่อนผมก็เคยทำนะครับผมนะมันไม่ใช่ว่าทำยากหรอกไอ้มันยุ่งยากเฉยๆนะต้องแบบไปหาเสียงมาใส่แบบหาไฟล์แต่ละไฟล์โอ้โหที่มันยุ่งยากมากนะครับผมนะฮะโอ้ยผมผมไอ้เหี้ยผมก็เลยแบบดีใจมากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยว อ่าสำหรับลิงก์ช่องนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับผมนะฮะดูเสียงโจมตีมีวะ เฮ้ยไม่มีเหรอเสียงเบาไปวะ เพิ่มมา ไม่มีเหรอไม่มีเสียงโจมตีแต่เป็นเสียงเฮี้ยแล้ววะ เสียงประเทศอะไร
By the sun.
เสียงญี่ปุ่นเหรอไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมนะ เราไปดูคิวแรกกันดีกว่า
Feel the sun!
โอ้ไม่ อุบัติเหตุ
โอ้โห
Prepare for the worst sunburn of your life.
โอ้โห เท่มากครับผมนะฮะไอ้เหี้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยคือผมผมตื่นเต้นมากอ่ะไอ้เหี้ยตื่นเต้นมากนะครับผมนะเพราะว่ามันแบบส่วนน้อยนะที่จะมีคนทำขึ้นมานะมอดเสียงฮะ จะทำเองก็เหนื่อยครับผมนะไอ้เหี้ย คือมันใช้เวลานานมากในการทำ
ใครคือสุดยอดพระเจ้า
โว้โว้โว้ใครคือสุดยอดพระเจ้า ใครที่ทันผม
My arrow shall illuminate this dark world.
นะทำเสียง มอดเอ่อของยูไดแล้วก็มารีก็น่าจะรู้นะเสียงนักคอมผมก็เคยทำนะเออนะฮะ ดูในช่องได้ครับผมนะตอนนี้ผมก็ยังแจกลิงก์ไอยังมีลิงก์อยู่นะเดี๋ยวลองมาใส่ดูผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วแหละ
ใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์ไม่เห็นจะยากเลย
<laughs> โว้เท่มาก ผมยังได้เสียงป้อมแตกวะ เปิดคลิปเลนก่อน
เขาเรียกเมตตาระยะยาว
เฮ้ยเท่มากทุกคนเอ้ยแต่เขาทำเสียงแบบ เสียงแบบโอเคมากอะคือแบบของผมแม่งต้องไปบูสต์เสียงเฮียไม่รู้แบบว่าคือตัดมาจากต้นฉบับแล้วว่าของผมมาใส่เกมปุ๊บเสียงมันเบามากแต่นี่เขาเสียงใสมากเลยว่ะ
รีบไปล้างตีนไปพวกจิตใจไม่สร้างสรรค์
<laughs> ไปล้างตีนเหรอโอ้ ลองลองฟังเสียงป๊อปแตกมีปะ
เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย
เฮ้ยบีเฮ้ยเท่มาก
ไปขัดส้วมจนกว่าจิตใจมันจะสะอาดไอ้โลภมาก
โอ้โหโหประกาศตัวมา โอ้
ข้าจะโชว์ให้แกดูถึงพลังแห่งการทำลายโลก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเท่มากโอ้โห
ข้าจะโชว์ให้แกดูถึงพลังแห่งการทำลายโล
อ่าเสียงซ้ำ
ก
มันไม่ใช่ว่าซ้ำหรอกนะเพราะว่ามันก็ legendary เหมือนกัน
เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย
เสียงป้อมเนี่ยเหรอ
ข้าจะโชว์ให้แกดูถึงพลังแห่งการทำลายโล
อ๋อ legendary เสียงนี้ครับผมนะ
ก
ผมอยากได้ mega kill อ่ะอยากลอง mega kill ดู
ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย
double kill เสียงนี้ จริงมีเสียงชนะเสียงเปิดเกมด้วยนะ
สวรรค์ข้ากฎของข้าไม่พอใจก็ไปแอสการ์ดแล้วกัน
<laughs> ไอ้ยังบอกกับย้อนมากไอ้เหี้ยเสียงนี้
ระเบิดและเป็นโจรสำหรับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเท่มากอะ
เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย
เสียงไม่กล้าไม่มีเหรอ
บูชากู้พระอิศวร
บูชากูเฮียเหรอวะ
บูชากู้พระอิศวร
โอ้ประมาณนี้
บูชากู้พระอิศวร
แล้วลองเสียงชัดดาวอะ เสียงเราตายอะ
ไม่ได้ตายดีแน่พวกแก
เฮ้ยแค้นแค้น
The sun
ไม่ ได้ตายดีแน่อะโอ้เท่มาก
shall rise again.
ใครคือสุดยอดพระเจ้า
โอ้โหใครคือสุดยอดพระเจ้า ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราตายอ่ะมัน มันจะนี้ไหมมันจะขึ้นเสียงไหม คือปกติมันต้องขึ้นทุกคนนะ
อ้อแม่เจ้าแกอีกแล้วเหรอ
โอ้ย
The sun
เอ้ยนี่มี เสียงตายอยู่ไม่เจ้าแกอีกแล้วเหรอ
shall rise again.
อ่าอย่าไปสนใจเลยวันนี้เรามาเล่นเกมจะไปเครียดทำไมถูกไหมล่ะ
The sun
เออ
shall rise again.
ไอ้เหี้ยมีเสียงตายด้วยเท่มากเฮ้ยผมทำไม่ได้นะอย่างงี้ จริงๆก็ทำได้แหละแต่ผมไม่ได้แบบทำผมทำได้แค่ชัตดาวน์อะ มาดิ
คะแนนเท่าไหร่แล้ว
เอ้ยเวลาตายแบบว่า คะแนนเท่าไหร่แล้วตายเท่าไหร่แล้วเงี้ยเหรอ
อ่าอย่าไปสนใจเลยวันนี้เรามาเล่นเกมจะไปเครียดทำไมถูกไหมล่ะ
เออ มีเสียงแบบปลอบใจตัวเองด้วยโอเคเดี๋ยวเสียงน่าจะหมดแล้วปะคือผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเอาสักทีตัว
จอมเทพต้องชนะเว้ยพระอินทร์ข้าต้องชนะเว้ย
โอ้นี่เสียงใหม่จอมเทพต้องชนะเออเดี๋ยวเหมาะกับยอนมากอ่ะ
อ่าอย่าไปสนใจเลยวันนี้เรามาเล่นเกมจะไปเครียดทำไมถูกไหมล่ะ
เออเดี๋ยวผมไปลองฆ่าของนี่มีเสียงปะ อ่าไม่มีไม่มี งั้นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ object อะไรพวกนี้ละ โอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงชนะดู เวลาผมยอมแพ้ชนะเลยปะ
มันจบเกมแล้วไอ้เพื่อนยาก
เป็นประมาณนี้นะครับผมนะมีเสียงแพ้ด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะฮะ โอเคฮะอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะยอมแพ้นะครับผมนะเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะ
และเราก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่การประลอง ROV ประจำวันนี้
เฮ้ย มีเสียงเข้าเกมงี้ด้วยโอ้โอ้ไอ้เหี้ยผม ไอ้เหี้ยผมพลาดวะออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวอยากฟังใหม่อีกรอบ
งาแค่ข้ายังไม่เอาจริงเฉยๆตาหน้าข้าชนะแน่นอน
นี่ฮะมีเสียงแบบตอนนี้ด้วยนะครับผมนะไอ้เหี้ยเสียงตอนแพ้ยังไม่เอาจริงครับผมนะ เออเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบเดี๋ยวผมจะเงียบนะตอนเข้าเกม
และเราก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่การประลอง ROV ประจำวันนี้
โว้โหเท่มากครับผมนะไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้บอทมาฆ่ากันดูนะว่าเสียงมันจะมั่วหรือเปล่าคือ ตอนผมทำคือ
That stain is never gonna come out.
เสียงมันมั่วมากเลยนะ คือแบบว่าห้าคนตีกันเนี้ย ไอ้เทียมบอทมันยืนบวกกันงี้เลยวะ
โอ้ไม่อุบัติเหตุ
เสียงไม่มั่ว โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเงียบละเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผมทุกคนโอเค
Van Helsing in the twenty-second century.
ใครคือสุดยอดพระเจ้า
Begone!
ใครคือสุดยอดพระเจ้า ใครคือสุดยอดพระเจ้า ใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์ไม่เห็นจะยากเลย เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย ใครคือสุดยอดพระเจ้า เขาเรียกเมตตาระยะยาว ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย ตายหมดเลย ไปขัดส้วมจนกว่าจิตใจมันจะสะอาดไอ้โลภมาก ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย
Demon's Bane.
สวรรค์ข้ากฎของข้าไม่พอใจก็ไปแอสการ์ดแล้วกัน ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ อ้อแม่เจ้าแกอีกแล้วเหรอ ข้าจะโชว์ให้แกดูถึงพลังแห่งการทำลายโลก ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย สวรรค์ข้ากฎของข้าไม่พอใจก็ไปแอสการ์ดแล้วกัน ตายหมดเลย ข้าจะโชว์ให้แกดูถึงพลังแห่งการทำลายโลก ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย สวรรค์ข้ากฎของข้าไม่พอใจก็ไปแอสการ์ดแล้วกัน <laughs> มันจบเกมแล้วไอ้เพื่อนยาก